ที่ 567 เหมือนกัน นะครับผลที่ออก 5269 นะครับก็คำนวณได้ 96 นะครับเป็นในที่ในตัวกลับนะครับก็4งวดติด สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่ติดตามทุกๆท่านกันเลยครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับมากันแล้วนะฮะสำหรับในส่วน2ตัวบนล่าง ลงงวดแรกนะครับและก็จะลงงวดสุดท้ายนะครับปกติเลขมันก็จะเข้าประมาณ 4-5 งวดนี่แหละนะครับเนาะก็ขอให้สูตรเนี้ยเข้าอีกแล้วกันนะครับก็นะฮะเข้ามาตั้งแต่วันที่4กันแล้วนะครับโดยที่ในหลัก10เนี่ยนะครับจะได้เด่น3ตัวนะครับในหลัก10หลักหน่วยก็เป็นเด่น3ตัวเหมือนกันจับได้นี่ก็ได้9ชุดนะครับเนาะส่วนผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน75 89นะครับ นี่ก็มานะครับ7557เนาะเป็นในที่ในตัวกลับนะครับแล้วก็งวดวันที่6นะผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นในที่ใน17 86นะครับในงวดนี้ก็มานะครับ86นะ ตรงๆในบนมาล่างมาบนนะฮะวันที่8นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน63 47นะครับอันนี้ก็มาทั้ง47นะครับตรงๆแล้วก็63เป็นในที่ในตัวกลับนะฮะเนาะแล้วก็วันที่11นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน52 69อันนี้ก็มา6996เป็นในที่ในตัวกลับ นะครับวันที่13จะได้เลขไหนจะเป็นตัวเลขที่นะครับถูกใจสมาชิกหรือเปล่ามาดูนะฮะวิธีการคำนวณขั้นตอนของในสูตรกันเลยนะครับก็ในหาในหลัก10หลัก10นี่เราก็จะนำในที่ในหลักแสนนะฮะหลักแสนคูณด้วยเลขคงที่3หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่8นะครับ2หลักเอาแค่2หลักเท่านี้เลยนะครับงวดถัดไปก็3 8แสนหมื่น แสนหมื่น แสนหมื่นเนี่ย เพื่อที่จะหาหลัก10นะฮะแค่2หลักเท่านี้1 3ได้3 9 8เป็น72นะครับ3บวกกันกับ2ก็จะได้5นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้ทำยังไงกันต่อนะฮะถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่ม ลดเพิ่มลดยังไงเพิ่มไปก็จะ5ลดแต้มมาก็จะ4แค่นี้เลยนะฮะได้แล้วในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยก็จะนำในหลักแสนเนี่ยคูณด้วยเลขคงที่9หลัก10คูณ2หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่7นะครับ3หลักนะฮะ3หลักหาในหลักหน่วยก็จะเป็นที่หลักแสน หลัก10หลักหน่วย9 2 7หลักแสนหลัก10หลักหน่วย9 2 7เนี่ยงวดถัดไปก็เอาเลขตัวเดียวกันเลยนะครับเฉพาะในสูตรนี้นะฮะเลขคงที่ตัวนี้นะครับ19ได้9 52เป็น10 17ได้7 9บวกกันกับ7เป็น16ตรงนี้ในหลักหน่วยก็เหมือนกันนะฮะกับในหลัก10เพิ่มลด บวกกันได้6เพิ่มไปก็จะเป็น7ลดแต้มมาก็จะเป็น5นั่นแหละนะครับผลออก5 7 8 9นะครับก็นี่5แล้วก็7นะมาเข้าล่างในตัวกลับ งวดถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับเลขคงที่หาในหลัก10นะครับ3 3เป็น9นะครับ6คูณ8 6 8นี่ก็จะได้ในที่ใน48 9บวกกันกับ8เป็น17เพิ่มลดเพิ่ม ไปเป็น8ลดมาเป็น6 6 7 8นะครับสลับในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับ3 9เป็น27 8 2เป็น16 9 7เป็น63นะครับ7บวกกันกับ6เป็น13 3บวกกันกับ3ได้6สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับ ลดแต้ม5 6 7นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน1786ก็มา8มา6นะครับตรงๆเลย ถัดมานะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ3 2เป็น6 1 8ได้8 6บวก8เป็น14เพิ่มแต้ม ลดแต้ม นะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับ9 2เป็น18 8 2เป็น16 6 7นะฮะ6 7เป็น42 8บวกกันกับ2ได้0เหลือ6ตัวเดียว เหมือนงวดที่แล้วเลยนะฮะเพิ่มแต้ม ลดแต้ม มันก็จะได้ใน5 6 7เหมือนกันเลยนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในที่ ในนะครับผลที่ออก6 3 4 7นะฮะก็มา4 7ตรงๆแล้วก็6 3เนี่ยเป็นในที่ในตัวกลับนะครับ ถัดมานะครับ1 3ได้3 8 2เป็น16 3บวกกันกับ6ได้9เพิ่มแต้มลดแต้ม8 9 0นะฮะสลับในที่ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับ1 9ได้9 4 2เป็น8 7 7เป็น7 7เป็น49นะครับ9บวกกับ9เป็น18 8บวกกับ8เป็น16นะฮะ3 4งวดติดๆเลยนะฮะที่5 6 7เหมือนกันนะครับผลที่ออก5 2 6 9นะครับก็คำนวณได้9 6นะครับเป็นในที่ในตัวกลับนะครับก็4งวดติด ขอให้เป็นงวดที่5แล้วกันวันที่13นะครับ4 3เป็น12 7คูณ8 7 8เป็น56 2บวกกันกับ6เป็น8นะครับ ก็จะเพิ่มแต้มนะเป็น9เราแต้มมาเป็น7 7 8 9นะครับสำหรับในที่ในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับ4 9เป็น36 6 2เป็น12นะครับ9 7เป็น63ก็จะจับบวกกันนะครับ6บวกกันกับ2เป็น8 8บวกกันกับ3เป็น1ก็สูตรบอกเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ก็จับคู่กันนะฮะก็จะได้ในที่ใน70 71 7 2 8 0 8 1 8 2 9 0 9 1 9 2นะครับสำหรับในสูตรนี้ก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสูตรอื่นๆก็ได้นะครับเนาะสำหรับในนะครับงวดแรกที่ลงเลยเนี่ยนะครับสูตรนี้ขอให้ถูกเลยแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตร2ตัวบนล่างนะครับสำหรับในสูตรนี้นะอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปเลือกซื้อหวยลาวพัฒนาวันที่13กันได้นะครับเนาะนั่นแหละสถิตินะครับสถิตินี้มาทั้งตัวตรงเนาะแต่ในงวดแรกเนี่ย75เนาะมาในตัวกลับ ไปออกล่างนะครับแล้วก็ถัดมาวันที่6เนี่ยนะครับก็มา86ตรงๆเลยนะครับแล้วก็ในวันที่8เนี่ยวันที่8มานะครับ ทั้ง36นะแล้วก็47ทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็วันที่11เนี่ยนะครับก็ออกไปที่ใน52 69นะครับก็มาในที่ในตัวกลับเนาะ69 96นะครับก็สถิติหลังๆเนี่ยนะฮะก็ไปออกบนนะครับเนาะ นี่ตั้งแต่3งวดติดเลยนะฮะที่ไปบน นะครับนี่แหละนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับ2ตัวนะครับ2ตัว2ตัวนะครับ บน ล่างนะครับ9ชุด ขอให้ถูกเลยตั้งแต่งวดแรกที่ลงเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ